สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเมย์เบสคาร์ออโต้ค่ะวันนี้นะคะเมย์มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะสภาพสวยเป็นรถบ้านเพิ่งเข้าใหม่เลยค่ะมาแนะนำนะคะวันนี้เสนอเป็นคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi New Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยค่ะราคาค่ะพิเศษเลยนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะตัวรถและภายในเป็นยังไงตามไปดูกับเมย์ในคลิปต่อได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นบอดี้รถสีดำเงานะคะอย่างที่เห็นในคลิปเลยกระจังหน้านะคะมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมค่ะตัดด้วยกระจังรังผึ้งนะคะเซ็นเซอร์มีมาให้นะคะข้างหน้าสองจุดค่ะเป็นเซ็นเซอร์นะคะแล้วก็ตัวไฟหน้านะคะจะเป็นเลนส์แบบโปรเจคเตอร์ค่ะมาพร้อมเลนส์ แอล อี ดี นะคะเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถอีกด้วยนะคะไฟตัดหมอกค่ะเป็นเลนส์ แอล อี ดี เช่นกันนะคะอันนี้เดิมจากโรงงานเลยนะคะมาดูในส่วนของล้อค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นล้ออลลอยนะคะเดิมจากโรงงานนะคะยางเป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะบอกเลยดอกยางแน่นๆแล้วก็เป็นยางปีใหม่นะคะผู้ค้าเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะตรงหูกระจกทั้งสองข้างนะคะเป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำด้านนะคะตรงหูกระจกมีไฟเลี้ยวให้ทั้งสองข้างนะคะมาพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศาอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ ในส่วนของมือจับเปิดนะคะเป็นโครเมียมทั้งสี่บานค่ะกุญแจเป็น smart key นะคะยืนใกล้ๆตัวรถสามารถกดปลดล็อกเปิดล็อกรถตรง ประตูได้เลยนะคะไปดูภายในกันบ้างค่ะ สำหรับภายในนะคะคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะรถบ้านเพิ่งเข้าใหม่นะคะเดี๋ยวเรานำไปปรับสภาพอีกรอบหนึ่งนะคะตรงประตูฝั่งคนขับนะคะมีโหมดกระจกให้นะคะทั้งสี่บานนะคะระบบนะคะเป็น push start เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะมีกันลื่นกันไถลกันสะบัดแล้วก็ปุ่มเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะปุ่มพับเก็บกระจกนะคะหรือว่าปรับกระจกข้างนะคะมีมาให้นะคะในด้านของคนขับนะคะพวงมาลัยค่ะเป็น multifunction นะคะมีแอร์แบ็กบนพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยเก้า หนึ่งพัน ขออภัยค่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ สภาพรถสวยๆเลยค่ะหน้าจอค่ะเป็นจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะระบบแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะคะระบบเกียร์นะคะเป็นออโต้มาพร้อมเกียร์โฟร์ให้เรียบร้อยเลยคันนี้อย่างที่บอกนะคะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อกุญแจนะคะได้ครบสองดอกเลยนะคะทั้งกุญแจสำรองนะคะเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะคะนี้เดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ มีจอกลางมาให้ค่ะ อันนี้จะเดิมจากโรงงานนะคะ มีระบบแอร์ราวมาให้ค่ะ ส่งต่อความเย็นให้ผู้โดยสารด้านหลังอย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ มีมาให้พร้อมครบคันเลยในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบห้า จด สองพันสิบหก กับเจ้า Pajero คันนี้นะคะ ในส่วนของข้างหลังกันบ้างค่ะ คันนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ไฟท้ายเป็นเลนแบบ แอล อี ดี นะคะ ออกแบบมาในรูปทรงไม้เท้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัว Pajero นั่นเอง เซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้ค่ะ เครื่องมือยางอะไหล่มีครบนะคะ คันนี้จะเป็นฝาท้ายแมนนวลนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ในส่วนของเบาะแถวที่สามสามารถพับเก็บได้นะคะ เพื่อวางสัมภาระเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้นะคะ ราคาสามารถพูดคุยกันได้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถสอบถามมาได้เลย โอนจองผ่านบัญชีบริษัทเลยนะคะ สวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ ตัวรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อยากมาชมรถทดลองขับกับเมย์ได้นะคะ ที่ เส้นมีนบุรีนะคะร่มเกล้านะคะ หรือติดต่อสอบถามตามช่องทางที่เมย์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าสายด่วนได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สาม สอง ห้า สาม เก้า ยางปี สองพันยี่สิบสอง กับตัวรถเดิมๆนะคะ โครงสร้างรถเดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนแน่นอน อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะคะ ถ้ายังไม่ได้มาดูรถกับเมย์นะคะ เบาะนะคะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คอนโซลตรงฝั่งผู้โดยสารด้านข้างก็มีแอร์แบ็กให้อีกหนึ่งจุดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบห้า จด สองพันสิบหก สภาพนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ และถ้าหากยังติดตัดสินใจไม่ได้ลองแวะมาพูดคุยกับเมย์กันก่อนได้นะคะ ดูแลอย่างเป็นกันเองแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดรถบ้านที่เข้ามาใหม่ๆสำหรับวันนี้เมย์ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ